สวัสดีครับพี่เก้าครับ ห้าสี่สามสอง
อ่าเพิ่งบินกลับมาเหรอคะ
เพิ่งบินกลับมาครับเมื่อวานครับเมื่อวาน
อืม
ยังยังปรับเวลาไม่ค่อยได้เลย
โอ้โห
อยากอยากพูดคำนี้มานานแล้วฮะแบบว่า jet lag อะไรอย่างเงี้ยใช่
เป็นยังไงบ้างคะประสบการณ์ครั้งนี้
ก็ก็ตื่นเต้นดีครับเป็นเป็นเป็นอีก อีกหนึ่งประสบการณ์ที่รู้สึกว่าประทับใจแล้วก็
อืม
ก็จะหาโอกาสได้แบบว่าดีๆแบบนี้ได้ก็ต้องแบบว่าได้รับโอกาสเป็นอย่างยิ่งครับก็รู้สึกประทับใจในตัวเองแล้วก็ทีมงานทุกๆคนที่ไปด้วยครับ
อืม พี่พี่เก้าเล่าให้ฟังหน่อยว่าแบบบรรยากาศเออตอนแบบ
โอ้โห
ไปเดินเป็นยังไงบ้าง
เอาจริงๆมันยิ่งกว่าที่แบบว่าเราเคยเห็นแบบว่าผ่านสื่อหลายๆ
ค่ะ
หลายๆสำนักเลยครับจริงมันเป็นบรรยากาศที่แบบว่าเป็นเมืองที่อยู่ริมทะเล
อืมอืมอืม
เป็นเมืองที่มีมนต์เสน่ห์หลายๆอย่างไม่ว่าตัวอาคารบ้านเมืองหรืออะไรหลายๆอย่างพอรวมกับบวกกับเทศกาลหนังที่เป็นแบบว่าระดับโลกแล้วก็มีนักแสดงฮอลลีวูดอะไรอย่างเงี้ยเดินเพ่นพ่านอยู่ทั้งเมืองอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้แบบว่ารู้สึกว่า
อืม
เออมันมันเรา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 พาตัวเองมาถึงขนาดนี้ได้ไงมามาจุดนี้ได้ไงอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับ
อืม ตอนแรก ตอนแรกภาพที่เราคิดไว้ตอนตอนก่อนที่จะไปมันเป็นเหมือนที่แบบ ที่ไปไหมคะ
ก็ก็อย่างที่บอกเลยเมื่อกี้เลยว่ามันมันเกินคาดมากๆภาพในหัวมันมีอยู่แล้วเพราะว่าเราเราก็ติดตามงานนี้มาตลอดแล้วเราก็เห็นบรรยากาศแบบว่ามันจะเป็นประมาณไหนเดินพรมแดงเข้าไปดูไปดูหนังชิงรางวัลไปแบบว่าเจอพบปะกับเซเลบต่างๆนักแสดงฮอลลีวูดอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราได้ไปเดินเองกับตาเอ้ยได้ไปเดินเองกับตัวเนี่ยเรารู้สึกว่า มัน ทุกอย่างบรรยากาศมันแบบสวยเกินคาดมากๆแล้วแบบทุกอย่างมันรายล้อมไปด้วยแบบแสงไฟต่างๆบรรยากาศงานต่างๆนักแสดงอย่างที่ผมบอกฮะมันมันทำให้รู้สึกว่าแบบมันเกินที่เราเคยเห็นจริง
อืม อืมบรรยากาศดีเพราะมีคนไปด้วยหรือเปล่า
ๆจริงครับทีมงานเยอะมากที่ไปรอบเนี้ย
เพราะว่าคนก็แซวว่าเออบรรยากาศโรแมนติกเราก็เลยได้ซีนโรแมนติกเยอะ
ใช่ครับ จริงครับจริง
เออ นั่นแหละอยากได้คำนี้แหละ
ก็ไป ก็นอกจากทีมงานแล้วก็ไปกับน้องพีพีด้วย
เออ นั่นแหละอยากได้คำนี้แหละเออจริง
เป็นไงบ้าง
แล้วน้องก็ ผมตอบแทนก่อนน้องเลยละกันว่าน้องก็ทำได้ดีในในประสบการณ์ในครั้งนี้น้องก็แบบว่าสวยมากๆน่ารักมากๆฝรั่งเห็นเนี่ยยังแบบ
ๆเออ
หันหลังเนี่ยทั้งทางเลย
เออ
ตอนฝรั่งมองเราเป็นไงบ้างอะ
ใช่ อะไรนะครับ
ตอนที่เห็นฝรั่งมองเขาอะ
ตอนตอนที่ฝรั่งเขามองเรามันยังไงบ้าง
มองผมเหรอ
มองน้อง
มองน้องเราก็รู้สึกแบบ ดีใจดีใจครับ เราก็แบบมองแล้วแบบดีใจกับน้องด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออเพราะคนก็แซวเออแบบคอนเทนต์ต่างๆที่เราทำด้วยกัน
ใช่เพราะว่า
แครี่หวานมาก
<laughs> เห็นไหมคะเห็นไหมคะ
ก็ก็มีเห็นบ้างฮะ
อืม
จะไม่เห็นได้ไงถ่ายเองฮะ
เออไม่เขินเขินไหม
ครับผมเขินครับเขิน
อืม เขินใครเขาถามว่าเขินใคร
เขินพี่ตากล้องครับ
เอ อ
กับน้องนี่เราแบบธรรมชาติอยู่แล้ว ครับ
จริงเหรอธรรมชาติเลยเหรอ คือทำอย่างนี้บ่อยเหรอ
ก็เท่าที่เห็นแหละครับ
อ๋องั้นก็ไม่ใช่ถ่ายคอนเทนต์นะดิ
หืม
จริงๆมันแปลว่าเออ
มันถ่ายเป็นชีวิตจริงนี้หรอ
มันก็เป็นโมเมนต์บรรยากาศแหละครับ
ว้าว
ใช
เอ่อเพราะคนเขาก็บอกว่าอุ๊ยแบบไปเออบอกว่าแบบเหมือนหลุดมาจาก
น่ารักใช่ไหมครับขอบคุณมากครับ
เออเหมือนหลุดออกมาจากนิยาย
น้องน่ารักแหละทุกคนเลยแบบว่ามองทุกอย่างมันดูแบบออกมาจากนิยายอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
อุ้ยขอบคุณมากครับ
บอกว่าพอคนแบบอืมแซวเยอะ moment เยอะอย่างนี้แบบ เออแฟนๆจะฝันเป็นจริงเมื่อไหร่เอ่ยอะไรอย่างงี้
หมายถึงเรื่องผลงานใช่ไหมครับ
แล้วแต่พี่ก้าวค่ะ
อ๋อ
พี่ก้าวคิดว่าเรื่องอะไรอะคะ
ก็คงเป็นเรื่องผลงานต่อๆไปแหละครับ
อ๋อ
ที่ทุกคนเชียร์
โอเค อืม
ใช่แบบว่าอยากให้มีผลงานร่วมกันอีก อยากให้มีผลงานแบบนี้ ผลิตออกมาเยอะๆอะไรแบบเนี้ย
อื มแล้วถ้ามากกว่าผลงานนะคะ
ครับ ก็คงเป็นความสัมพันธ์แหละครับ
อุ้ย
ไม่ความสัมพันธ์แบบว่าดีขึ้นเหนียวแน่นขึ้นอะไรแบบเนี้ย
เอ อ ความสัมพันธ์เท่ากับ
ใช่
เท่ากับ
เท่ากับ
ยังไงนะ ยังไงนะ
พัฒนาขึ้นสถานะอะไรมันจะ
พัฒนาไหม
ก็จากสนิทไปแล้วก็สนิทขึ้นไปอีกเรื่อยๆครับ
อุ้ยสนิทขนาดเนี้ยเรียกเออ
ยิ่ง ยิ่ง
สนิทขนาดเนี้ย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่แบบว่า
อ่าถ้าสมมติเราเรียกเราเรียกเราบอกว่าเป็นคนรู้ใจได้ไหม
ได้ไหมพี่พาด
สนิทแบบคนรู้ใจ
<laughs> พี่บาดหัวได้ไหม
ไม่ไม่ไงเออ
เอาจริง เอาจริงเราสองคนก็ค่อนข้างรู้ใจกันอยู่นะ
เออพรุ่งนี้พลาดเลยก้าวรับสนิทเป็นคนรู้ใจ
เอาก็เราสองคนแบบว่าทำงานด้วยกันบ่อย
อ่า
มีโอกาสได้พูดคุยกันบ่อยมากๆ ไม่ว่าตั้งแต่ทำงานด้วยกันแรก ๆ แล้วอะไรอย่างเงี้ย ยิ่งไปคานเนี่ยมีโอกาสได้แบบได้นั่งอยู่ด้วยกันสองคนอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันแชร์อะไรกันเป็นปกติอยู่แล้วฮะ
สองต่อสองอะเนาะ
ก็ค่อนข้างค่อนข้างมั่นใจว่าพอพอพอจะรู้ใจกันพอสมควรครับ
เออ
อืม
เอา
พี่พยักหน้าตามกันทำไม
อ่ะเราพยักไง พิเศษสุดๆอย่างเงี้ย
พิเศษสุดๆครับ
แปลว่าตอนนี้เรียกว่าพีพีเป็นคนพิเศษของพี่ก้าว
ก็พิเศษนะ ก็ได้แบบว่ามีโอกาสไปทำงานร่วมกันต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
มันจบตรงที่พิเศษนะไปแล้ว
อ๋อ
ตัวพิเศษแล้ว
เออ อะไรนะครับ ก็ เกือบแล้วกันครับ เกือบแล้วกันบางทีบางโอกาสเราก็แบบว่าต่างคนต่างมีงานที่เป็นแบบว่างานของตัวเองอะไรแบบเนี้ยมีเวลาชีวิตเป็นของตัวเองอะไรมีสังคมแบบที่แตกต่างกันออกไปก็ เวลาเราใกล้จะทำงานกันใกล้จะมาเจอกันก็จะมีแบบพูดคุยกันทั่วไปปกติทำงานเสร็จแล้วก็จะแบบว่าทักไปขอบคุณกันอะไรแบบเนี้ยอย่างล่าสุดก็กลับคานมาก็พักผ่อนกันอีกวันหนึ่งน้องก็โทรมาขอบคุณมากที่แบบว่าช่วยดูแลกันและกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม โอ้ย
ทักตลอดทั้งทริป
แปลว่าคำพูดหวานๆเราก็ติดปากกันอยู่แล้วเพราะว่าคุยกันตลอดเรื่องหวานๆแบบนี้
โอ้ถ้าถ้าเจอกันส่วนใหญ่จะตีกันมากกว่า
หรอแต่ในแชทนี่หวานเลย
หวานสุด หวานสุดที่เคยเรียกพีพีเรียกว่าอะไรคะ
ที่รักไหมคะ
ก็คงก็คงคำว่าน้องแหละน้อง
อ๋อ น้องพีพีที่รัก
น้องแต่มันก็จะมี
ชอบเนาะ
ก็คำว่าน้องแหละครับแต่แบบว่าโทนเสียงมันก็จะแตกต่างกัน
อ๋อ
อ่
ออกไป
อ่า
า
ขอ
อันไหนลอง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 
ลองลองลอง
น้อง
เอา
อ่ะ อันนี้เวลาน้องดื้อครับ
ต้องเสียงหวาน
อ่า
เวลานี้น้องดื้อ
แล้วตอนน้องน่ารักอะ
ตอนน้องน่ารัก
ก็น้อง
อ่า
ประมาณนี้แหละครับ อืม
พี่ก้าวหูแดงอะ
ดูพี่ดิ ครับ ชอบน้องเก้าตรงไหนบ้างครับ อ๋อ ก็ชอบที่น้องเป็นคนจริงใจดีครับแล้วก็แบบว่าน้องก็เป็นคนน่ารักสดใสแบบเวลาเราอยู่ด้วยเราก็แบบมีความสุขอ่ะผมก็เป็นคนที่แบบว่าคนละขั้วกับน้องเลย จะเป็นนิสัยค่อนข้างแบบ introvert แล้วแบบไม่ค่อยพูดไม่ค่อยคุยอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ พอตั้งแต่ผมรู้จักกับน้องเงี้ยหลายๆอย่างแบบน้องก็ชวนผมพูดคุยบ้างชวนผมมีสีสันอะไรอย่างเงี้ยบ้างกับคอนเทนต์น้องบ้างกับบรรยากาศอะไรหลายๆอย่างมันก็แบบเออทำให้การทำงานร่วมกันเราสองคนเนี่ยมันแบบมันสนุกเพิ่มมากขึ้น แล้วยิ่งได้เจอกันแบบบ่อยๆมันก็แบบว่ามีอะไรให้แบบว่ามาแชร์กันมามาเล่นสนุกกันอะไรแบบเนี้ย
อ่ะ
ครับ
โอเค
จะเห็นจะเห็นผลงานคู่ไหมคะ
ผลงานคู่เหรอฮะ ต้องต้องต้องฝากผู้ใหญ่นะก็ตอนนี้ก็มีกับทางแบรนด์
ๆเออ
เอส แอล ซี Clinic ครับที่เป็นพรีเซนเตอร์คู่
เออ
ครับผมก็ ดีใจมากๆครับดีใจมากๆก็เป็นอีกหนึ่งผลเชียร์ผลสนับสนุนจากพี่ๆน้องๆแฟนคลับของทั้งผมเองแล้วก็ของน้องพีพีเองก็คอยเชียร์กันมาตลอดจนเราได้พรีเซนเตอร์คู่ด้วยกันมา
อืม อ่
อ่า
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณมากๆครับ
า อ่า ก็รอลุ้นละครละครคู่เนาะ
อ่า
ใช่ใช่
โอเค
โอเคค่ะขอบคุณพี่ก้าว
ขอบคุณค่
ขอบคุณมากค
ค่ะ
ะ
รับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่
ภาพนิ่งกล้องนี้นะหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามหัวใจนิดนึงครับ
ส่งหัวใจหน่อยส่งหัวใจหน่อย
อ่า อ่า
คิดว่านี่เป็นพีพี
ไอพีพีเอง
ค่ะพีพี
ๆครับ
พี่พีหน่อยเออ
ก้าวทำหน้าก่อนลูก
สำหน้าสำหน้าก่อนสำหน้าก่อน
ทำหน้าก่อนเออ
พี่พี่พี่กีด
โทษครับแป๊บหนึ่งนะครับพี่
จะเป็นให้ได้เลยนะพีพีอ่ะ
เกาะพีพี
พี วี ซี ท่านไปกันหมดรอแล้วลูกรอรอรอมาก
อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ต้องถ่ายใหม่ไง
ขอเก็บไม้แล้วนะจ๊ะ อ่ะเตรียมขึ้นเวที